ช่วยบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกทำให้ผิวคุณเปล่งปลั่งแล้วก็มีสุขภาพดีที่สำคัญคือกลิ่นหอมหอมจริงๆ
และกลิ่นสุดท้ายครับกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นดอกบัวที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะบอกว่าไม่กลิ่นดอกบัวหรอเพราะว่าดอกบัวนี่จะเชยไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบแปด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับ เลขต่างประเทศนะ เมื่อวานนี้หลุดกระจุยนะ ทั้งดาวโจนส์เช้า ทั้งดาวโจนส์ วี ไอ พี นะ จะเข้าชุดวินนั่นแหละ ประมาณนี้ส่วนมากนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อ่ะ จดไปนะครับ จดไปตามนี้เลยครับ อืม อืม
ด้วยเพราะฉะนั้นไปต่อที่เส้นผมเลยเส้นผมของเราก็ต้องดูแลค่ะตั้งแต่รากผมไปจรดปลายนะคะใครมีปัญหาเส้นผม ร่วงง่ายผมอ่อนแอแล้วก็รู้สึกว่าผมร่วงบ่อยๆหนังศีรษะอ่อนแอแพ้ง่ายเป็นผื่นคันแดงมีรังแค ร่วงลงมาหรือหนังศีรษะแห้งลอกอย่างนี้แต่ต่างๆต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้แชมพูครีมนวดที่ถูกต้อง
ใช่ครับผมแล้วก็แบบที่บอกนะว่าหลายๆคนเนี่ยช่วงนี้เองก็อาจจะทำให้ความมั่นใจหายไปเพราะว่าใส่ส้นอยู่แล้วมันบ่อยไม่มีหนังศีรษะตัวนี้แบบรู้สึกว่าเป็นรังแคแห้งจะขึ้นเองเนี่ยวันนี้ครับผมเรามีตัวของแพงนาวดีท็อกซิฟายแชมพูและ conditioner มันช่วยเลยก็จะดีท็อกก่อนก็คือหนังศีรษะของใครที่กำลังแห้งเสียหรือว่ากำลังแบบว่าไม่เป็นธรรมชาติอยู่ก็ทำการดีท็อกชำระล้างด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมากมาย
จดทันไหมจดทันอยู่เนาะอ่า ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ สองยามครึ่งนะครับ ของทุกคืนทุกคืนนะ ต้อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลม เพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนนะครับ ครับ สี่กับห้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ ห้าสี่นะครับ พี่น้องกันพี่น้องไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
สารสกัดแต่ละตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าหายากมากๆชื่อเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยคุ้นอยู่แล้วแต่ว่าสารสกัดสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงหนังศีรษะเพราะว่าเส้นผมที่แข็งแรงเนี่ยมันต้องมีตั้งแต่รากผมตั้งแต่หนังศีรษะเลยนะครับผมเพราะว่าหลายๆตัวก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้เลือดเนี่ยไปหล่อเลี้ยงรากผมได้ดีทำให้เส้นผมเนี่ยมันแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ
แล้วคุณผู้ชมหลายคนจะถามว่าปกติ
คน
ผมบางจะใช้
ดูทันเนาะครับ ตามนี้เลยครับโชคดีโชคดีครับ
คนที่หนังศีรษะอ่อนแอหรือ